ครับสวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับทางผมพิพัฒน์ PPK ดั้มแม็คโครครับพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันอีก อีกมื้อหนึงครับ เป็นเสาร์ของวันพฤหัสบดีที่แปดครับ เดือนกุมภา ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องมื้อนี้มาติดตามความเคลื่อนไหว ความคืบหน้าของ โครงการสร้างบ้านใหม่ครับ มื้อวานนี่ตอนแรกนี่ผมถ่ายทำไป อัดคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นมุงอยู่อั่นย่านนี้ มุงมุงแผงนี่ครับแผงนี่ นี่ครับแผงนี่ลงมานี่ บัดนี้เหลืออยู่ส่ำนี้แหละครับนี่ เหลืออยู่หน่อยอยู่เหลืออยู่หน่อยๆครับเหลือบ่หลาย แผ่นเฮาก็เหลืออยู่ประมาณนี้ครับแผ่น เหลือบ่หลายครับ มื้อนี้อากาศตอนเช้าครับ อากาศบะตอนเช้าของบ้านเฮาครับ ตอนเช้านี่หนาวครับ อากาศเย็นครับ ตอนตอนเช้า พอตก ช่วงสายๆมาแหน่ ในขณะที่ผมไอ้ ถ่ายทำอยู่นี่ก็ประมาณ สองโมงครึ่งครับ ประมาณสองโมงครึ่ง แดดค่อนข้างที่สิเปรี้ยงแล้วครับบัดนี้ แดดร้อนแล้วมื้อนี้ครับ เบิ่งขี้ฟ้าขี้เมฆนี่คือสิบ่มีแนวบดแนวบังจักหยังจักนี้หยังจักแนววะ เอาวันนี้ พาพี่น้องย่างรอบๆบริเวณแหน่ครับ ตามเคยแหล้วครับ ตามเคยพาย่างอ้อมจักรอบหนึ่ง มาเบิ่งการทำงานของช่างเพิ่นครับ ก่ออิฐของเฮาก็ ไปได้แล้วประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะพี่น้องก่ออิฐ ก็นี่ก็สิเหลือแต่ขึ้นฉาบ ขึ้นฉาบ ไปเฮียนมื้อใดขึ้นฉาบ
มื้อใดขึ้นฉาบติ
เออมื้อใดขึ้นฉาบ
อีกจักสองสามมื้อพุ่นล่ะจับเชื่อมก่อน
รอจับเสียมก่อน
จับเชื่อมจับเชื่อมก่อน
จับเสียมก่อนจังได้ขึ้นขึ้นฉาบ มื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้เฮามื้อนี้เฮ็ดหยัง ประตู
ตัวทับหลัง
ทับหลัง เอานี่เห็นประตูบ่นี่
แม่น
มันต่ำบ่ หรือเอาซ้ำเพิ่นเอาซ้ำนี่บ่
สร้างก็ว่าต่ำอยู่แล้วแต่ว่าเอาหลักว่า เอาส่ำนี้แหม
เอาซ้ำนี่บ่
เออ เท่าใดก็เลยประตูแม่
ประตูประตูมันบ่ต่ำบ่
บ่ว่าซ้ำนี่แหม่
บ่เพราะว่าเราต้องเฮ็ดกระเบื้องเฮ็ดพื้นขึ้นอีกมันก็สิบ่ต่ำบ่ซั่นดอก ทับหลัง
บ่รู้ข่อยก็ว่าซ้ำนี่แล้วแต่ว่าเขาว่าซ้ำนี่แหม
อ๋อ
สูงหลายก็แพงแหม แม่นบ่ได้ผู้รับเหมาก็สิ
<laughs>
สูงบ่ไหว
เอออ๋อ เออเอามันย่างได้ไปรอดอะไปแต่ว่าคันแม่นอืม
ผู้รับเหมาแล้วก็ว่าซ้ำนี่ เออ แต่ปกติมันก็ต้องอยู่พี่แล้วเนี่ย
เออ
เนี่ย
เออที่สูงๆแน่ดอก
เออเนี่ย อันนี้เราก็ คันสูงไปอีกก็สิราคาหนึงอีกเนาะ
โอ้จังซั่นดอกติ
เราก็เอาซ้ำนี่ตัวเออ
อืมๆๆเอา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 ตามหัวหน้าเพิ่นว่าแล้วก็ซั่น
แม่นเพิ่นบอกจังไดก็เฮ็ดจังซั่นล่ะ
เออ ตามหัวหน้าว่าแล้วเพราะว่าคันทับหลังเรียบร้อยแล้วก่อขึ้นหั่นมันก็เรียบร้อยเลยแม่นบ่นั่น
แม่นแม่น
แก้ไขบ่ได้แล้วแม่นบ่ คันทับหลังแล้วคือแก้ไขบ่ได้แล้ว
สร้างมาก็บ่ดีวะ
ฮะ
เฮ็ดก็สร้างมาก็บ่ดีวะ
เหล็กสั่งมาพอดี เหล็กอันเนี้ย เป๊ะเลยแม่นบ่ โอ้สุดยอดเลยประหยัดอย่างขนาดว่าเหล็กก็สั่งมาแน่ ได้ บ่บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นว่าประหยัดดอกคืออั่นมาตรฐานของของผู้รับเหมานะคำนวณนี่บ่มีพลาดนะ คลาดเคลื่อนแหน่นิดหน่อย แต่ว่าเหล็กนี่ เหล็กนี่คำนวณมานี่ครับนี่แหละเศษมัน สุดยอดเลย แต่ว่าซุมตัดออกนี่เหล็กนี่
จังบ่เหลือหลาย
ฮะ
มันจังบ่เหลือหลายละ
เออมันจังเออมันจังบ่เหลือหลายครับนี่ว่าคำนวณมาเป๊ะเลยผู้รับเหมาเฮา <laughs> ฮะออกกล้องนี่นี่ออกกล้องนี่นี่ว่าเพิ่นผู้รับเหมาออกกล้องนี่นี่
บ่แม่นกองทรัพย์บ่แม่นร้านกองทรัพย์นี่กองลับนี่
เออ กองรักเลยเนี่ย
เออตะกี้ร้านกองทรัพย์หลายตัวนี้บ่ได้
เออ นี่ครับก็สิก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะอืม เอาเดี๋ยวจังมาเบิ่งกันเพิ่นว่าประตูประมาณนี้ครับ ประตู เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันเบิ่งอ๋อมันจะได้ขอบระดับหน้าต่างพอดีแล้ววะมันบ่ นี่เนาะ
เอาอันนี้ไปให้เราพูดมา
เออนี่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 เพิ่นสิเร่งใส่ขอบหน้าต่างพอดีแล้วนี่ เออมันเป็นแนวเป็นสันบ่ได้เออมันแม่นแม่นแม่น มันแม่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามถามสร้างก่อน มันมันเป็นไปได้บ่เพิ่นเพิ่นเล็งใส่ขอบหน้าต่างพอดีเลยไหม เนาะ
แม่นมันก็
เออเนาะ
ก็สักความหน้าต่างนี่แหละ
เออใส่ซ้ำขอบหน้าต่างเนาะเออมันก็สิเบิ่งเป็นแถวเป็นระเบียบ
แม่นคันเอาขึ้นไปอีกมันก็สิเลยหน้าต่างมันก็สิบ่งาม
งามดี เออคัน เออคันเราขึ้นไปอีกมันก็สิบ่งามวัดว่าล่ะ
เพราะว่ามันมาตรงนี้แล้ว
อ๋อมันมาแบบนี้เนาะเออเนาะ อืมแม่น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 ความผมพูดแล้วหมอเพิ่นว่าอีหลีนั่นแหละเอ้า นี่ครับตัวนี้ก็หน้าต่างหน้าต่างครับ ความคืบหน้านี่ ประเมินประเมินตามสถานการณ์นี่คาดว่าสิ เอ่อประมาณจักเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ ถึงหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไปตั้งแต่สร้างมานี่ เฮ้ยลุงพันธุ์ แต่เห็นมานี่เจ็ดถึงหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไป ฮะ โอ้ฟังบ่ฮู้เรื่องเลย <laughs> ครับก็สิประมาณนี้แหละ <coughs> เพิ่นก็ได้จับเสื่อมครับจับเสื่อมแล้วก็แล้วก็ฉาบ จับเสื่อมฉาบฉาบแล้วก็ มันก็เหลืองานบ่บ่เท่าใดดอกครับก็มีมีเชื่อมฉาบแล้วก็ แล้วก็ฝ้าแล้วก็ กระเบื้องทาสี จบ เฮ็ดงานมาแล้วจักมื้อเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวถามเพิ่นก่อน เฮ็ดงานมาแล้วจักมื้อ ใช้เวลาเฮ็ดงานบ่ถึงเดือนนี่นี่
วันที่ยี่สิบสอง
แล้ววันที่ยี่สิบสองขึ้นเสาเอกเสาโทนี่
มึงได้จังมือ
วันที่ยี่สิบสองมื้อนี้วันที่แปดไหม วันที่ยี่สิบสองวันที่แปดจักมื้อลุงพันธุ์
ว่า
<laughs>
จักมือละ จักมือหนึ่งแปดมือ
สิบแปดมื้อว่ะ แม่นว่าสิบแปดมื้อแม่นว่ะ
เออ
เออเอาสิบแปดมื้อก็สิบแปดมื้อ
สิบแปดมือเจ้าเจ้าสิแล้วแล้วยังจะอยู่
เบิ่งได้ยังพี่น้องสิบแปดมื้อไหม ให้ว่าอีก
ปกติ ปกติไอ้สร้างบริษัทเฮ็ดบ่หน่อยมือบ่นั่นที่แบบเป็นเดือนสองเดือน
เป็นเดือนสองเดือนเด้
สามเดือนเนี้ย
อืมแล้วนี่สิบแปดมื้อนี่ไหมขึ้นนี่ไหม
สร้างบริษัทเขาเขากำหนดให้กันสามเดือนนะ
<laughs> อีกประมาณเดือนเดียวเด้อนี่ไหมได้ขึ้นบ้าน มื้อนี้มาเฮ็ดหยังเฮามื้อนี้ เฮ้ยปัก ปัก อ๋อเฮ็ดนี่ นึกว่ามันเฮ็ดหลังคาส่วนที่แล้วหลังคาส่วนส่วนที่แล้วนอนเล่นซะก่อนจังขึ้นก็ได้ อันนี้มาเบิ่งครับมาเบิ่งรถแมคโครเขาเจ้า พี่น้องไอ้ไอ้ผู้รับเหมาเพิ่นเพิ่นมีแมคโครด้วยครับ นี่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  แมคโครเพิ่น
ตัวนั้นมาไม่ตัวดู
เอา
สายไฟมีสมีสิ บ่รู้ละ เดี๋ยวเรานี่มาอีกตัวเดียวเอาน้อยๆไม่จะตัวนั่นน่ะ
ตอนนี้แมคโครเพิ่นมาจอด เดิมที่เพิ่นตักดินอยู่พู้นพี่น้องเมื่อวานนี่เพิ่นย่าง
ใส่ว่าหัน
ย่างสุรูสุรูสุรูมาโกโลกโกโลกมานึกว่ามันย่างมาอีหยัง บัดนี้เพิ่นไปซื้อแอร์มาครับ เพิ่นไปซื้อแอร์มาเพิ่นสิมาติดแอร์ นี่ครับกล่องแอร์เพิ่น ซื้อมาหลายปานใดล่ะแอร์ หมื่นสองสั่งสั่งบ่ สั่งว่าซั่นว่า สั่งมาครับนี่แอร์ กล่องแอร์เพิ่นโอ้นี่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 ติดนะ โอ้เป็นตาเย็นดีแต่ว่า ตอนนี้รอสร้างเพิ่นมาครับ รอสร้างมาเพิ่นเพิ่นทำความสะอาดเพิ่นเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดเฮ็ดอย่างดีเพิ่นนี่พี่น้องเพิ่นนี่ครับนี่ก็อันนี้ก็แผงอันนี้ก็แอร์แอร์เพิ่นสิติดตอนนี้เพิ่นอยู่ด้านหลังเพิ่นติดอันแผงคอยล์ร้อนอยู่เพิ่นหาหม้องติดตั้งแผงคอยล์ร้อนเบิ่งนี่ครับโคมัตสุโคมัตสุหกสิบพี่น้องสงสัยเพิ่นสิปูพื้นใหม่มั้งนี่พื้นใหม่นี่เอาสีมันลงจักหน่อยแน่นี่สีอันกันสนิมนี่ไหมเข้าท่านี่นี่ลักเอาสีเอาสีกันสนิมมามาทาบัดนี้เอาไปเอาอ่อนพรมมาปูดีๆโอ้ยสุดยอดมาเบิ่งด้านหลังพี่น้องเบิ่งด้านหลังเขาเจ้าเสียดนี่แผงคอยล์ร้อนเอาตู้คอยล์ร้อนเอาตั้งขึ้นข้างเทิงเลยบ่
แม่นมาไว้นี่ย่านมันนั่น
เอาเอาวางไว้นี่มันมันสิอายฮ้อนโพดนั่นบ่
มันสิฝุ่นโพด
ฝุ่นโพดอายฮ้อนเครื่องเพิ่นครับแผงคอยล์ร้อนเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดนี่แผงคอยล์ร้อนเพิ่นว่าเพิ่นจมมาหลายปีแล้วล่ะ สองสาม ปีแล้วเพิ่นจมปีใดก็ว่าฮ้อนว่าฮ้อนว่าซั่นว่า <coughs> ปีใดก็ว่าฮ้อนขี้ฝุ่นก็หลายมันบ่ตรงนี่นี่เบิ่งจังซี่บ่ตรงคักๆนี่เอาฉากมาจับบ่นี่ต้องยกตัวนี้จักหน่อยหนึ่งบัดนี้ก็สิพาพี่พาน้องย่างรอบๆบริเวณครับย่างรอบๆบริเวณแล้วก็สิพาพี่น้องเข้าไปข้างในเบิ่งครับเข้าไปข้างในก็สินี่นะด้านข้างด้านหยังก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องด้านข้างเพิ่นก็บ่ทันได้ก่อฉาบถือว่างานถือว่าไปเร็วเติบอยู่ดอกงานแป๊บเดียวเฮ็ดงานบ่ถึงเดือนเข้ามาก็สิตามเคยแล้วครับที่เมื่อวานผมอัพคลิปวิดีโอไปก่อนหน้านั้นอืมตอนนี้ก็เพิ่นก็ใส่วงกบวงกบประตูวงกบประตูทางพุ่นเพิ่นก็นั่นอยู่ฮะเออน่ะเสียบปลั๊กโอเคครับตัวนี้นี่เพิ่นก็ใส่หน้าต่าง อืมครับหลัง อ่ะโอเคครับก็สิประมาณส่ำนี้พี่น้อง เดี๋ยวความคืบหน้าของโครงการสร้างบ้านใหม่เดี๋ยวผมสิอัพคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องอ่าพิพัฒน์ PPK ดัมแมคโครครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ